เช้าวันหนึ่ง ท้องฟ้าจากสว่างกลับมืดครึ้มอย่างรวดเร็ว ลิงน้อยกำลังช่วยป้าเก็บผักที่เพิ่งโตได้ไม่กี่วัน อยู่ดีๆ ลมพัดแรงและเมฆดำเคลื่อนทับ หมอกหนา เขารู้สึกใจเต้น นี่ไม่เหมือนฝนทั่วๆ ไป เสียงเตือนจากวิทยุชุมชนบอกให้หาที่หลบทันที แป๊บเดียว ลูกเห็บเริ่มตก เม็ดเล็กๆ ที่กลายเป็นก้อนแข็งกระทบผิวใบและดิน เสียงเคาะเปาะๆ ดังทั่วแปลงผัก ใบไม้ฉีกขาด ผลไม้มีรอยปูด ลิงน้อยรีบชวนชาวบ้าน ยกแผงผักไปหลบใต้โรงจอดรถ และคลุมแปลงด้วยผ้าตาข่ายกันลูกเห็บที่เตรียมไว้ก่อนหน้า เพราะชุมชนมีแผนเผื่อเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้ว ช่วงพายุสั้นและรุนแรง แต่ทำลายผักบางส่วน และหลังคาแผ่นโพลีคาร์บอเนตแตก ลิงน้อยช่วยซ่อมแซมชั่วคราว รวบรวมแผงพลาสติก และผ้าคลุมเพื่อกันสภาพอากาศถัดไป พวกเขายังช่วยกันเก็บผักที่ยังใช้ได้ และแจกให้เพื่อนบ้านที่ขาดแคลน พอพายุผ่าน ชุมชนออกสำรวจความเสียหาย บางแปลงต้องปลูกซ้ำ แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บร้ายแรง เพราะทุกคนเข้าไปหลบในที่ปลอดภัยทันเวลา ลุงชาวสวนสอนเด็กๆ ว่า การเตรียมตาข่ายกันลูกเห็บและที่หลบในชั่วคราว ช่วยลดความเสียหายได้มาก ลิงน้อยเรียนรู้ว่า การมีแผนและอุปกรณ์ง่ายๆ สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นเรื่องจัดการได้ วันต่อมาทุกคนรวมใจซ่อมแซมแปลง ปลูกพืชทดแทนที่โตเร็ว และแบ่งปันผลผลิตที่เหลือ ลิงน้อยยืนมองต้นผักเล็กๆ ที่ถูกย้ายกลับ เขารู้สึกว่าลูกเห็บสอนให้ชุมชน เตรียมตัว รักษากัน และแบ่งปัน นี่แหละคือความเข้มแข็งของบ้านเล็กๆ แห่งนี้